เหาบนหัวของฉันรักษาโรคได้ กินข้าวนะพ่อ พ่อ ทำไมพ่อยืนได้อ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
เอ้า เหาหนูร่วงลงไปในจานข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ หรือว่าที่พ่อเดินได้ เป็นเพราะว่าเหาหนู
เป็นไปไม่ได้ไร้สาระ
ทำไมพ่อไม่เชื่อในเหาหนู
ที่พ่อดีขึ้นเป็นเพราะพ่อต้มน้ำสมุนไพรกินเองต่างหากล่ะ
งั้นถ้าพ่อไม่เชื่อ ขอให้พ่อเป็นโรคไตแล้วกันนะคะ
ไอ้ลูกคนนี้
ทำไมกูต้องเกิดเป็นคนแบบนี้ด้วยวะ ผมมาแจ้งความว่าคุณ